มีเต่าด้วย
ฮะ
มีเต่าด้วย
มีเจอเต่าเหรอ
เอ๊มีเต่าว่าโผล่หัวมาให้เห็นด้วย
ไอ้
เอ๊ะนั่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอ๊ะนั่น เนื้อหลายตัวด้วย
นั่นนั่นนั่นโผล่หัวออกมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เต็มเลย
อะไร
ปลาเต่า ไปเลยอ่ะ
ไปแล้ว เออยังมาอีกอ่ะ
มันหลายตัว
เห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นไหม เห็นอยู่แล้วแหละนั่นไงหัวมันนะ
นี่ไงโผล่หัวด้วย
อืมเออใช่ยังอยู่อยู่เลยมันขึ้นมาเล่นน้ำ ขึ้นมาเล่นน้ำ
ค่ะ
มาไหนโบมาทำอะไร
มาดูปลาพี่
อะไรนะ
ดูปลาค่ะ ดูปลา
โบเข้าฟรีโบไม่ถึงร้อยยี่สิบ โอ้ยโบสวยเลยเนี่ย
สวย
โอ้โห
อยากไปดูอันอื่น
ดูอันนี้ก็นี่โอ้โหดูปลาดิ
เฮ้ยปลาตัวเล็กด้วย
สวยไหม
สวยอ่ะ
โอ้โหดูปะการังเลย เออสวยเนี่ยโอ้โห
สามสิบบาท คนละสามสิบ
สวยไหม
เข้าฟรีอะไรบอกเสียตังค์
ปลาอะไรอ่ะ
เนี่ยปลา
นี่จุดเข้าห้อง
ปลาโนรี รีบยาว
ปลาโนรี
เนี่ยดูดิโอ้โห
ปลาโนรีขึ้นปลา
เออเลี้ยงแล้วไว้ใหญ่เลย
ตัวใหญ่ปลาตัวเล็ก
เออ นีโม่
โอ้โห
โอ้โห ปลาการ์ตูนมะเขือเทศ เนี่ยปลาการ์ตูนมะเขือเทศ
ปลากระตูนมะเขือเทศ
เออ ว้าว นี่อะไรเนี่ย ปลาวัว
ปลาบัว
อืม โอ้ปลาสลิด
ปลาอะไรอ่ะ
นี่ปลาอะไรปลาสลิด
ปลาสลิด
อืม ตัวปิ๊กมัน อันนี้ปลาลูกดอกไม้ไฟไอ้ดอกไฟ
ดอกไฟ
โอ้ สวยไหม ปลาผีเสื้อ
ปลาผีเสื้อ
อืมโอ้โหตัวนี้อะไร นู่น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 
โอ้โห ปลาอะไรอ่ะ
ว้าว ว้าวตัวเบลอเลย กระเป๋าอ่ะ โอ้ ตัวเขาโบนัสเลย ไป โอ้ย ยืนดูหน่อยยืนดูหน่อยเออ
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอะ
โบนัสให้ป้าทายหน่อยยืนยืน เออ
โอ้โห ปลาตัวใหญ่
ใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยอะหมู
ตัวเบลเริ่มเลยโบ โอ้โหโบนี่ดูโบ โบ นี่หนูมาดูนี่นี่อะไรเนี่ย โอ้ย
เพื่อนๆคะ เราก็มาถึงมุมไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะคะ เป็น ทางเดินอุโมงค์กระจกนะคะ ที่สามารถมองเห็นชีวิตของสัตว์ทะเลใต้น้ำนะคะ ได้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ น้องโบนัสไม่กล้าเดินเข้าไปคนเดียวค่ะเพื่อนๆ
โอ้ดูดูชิดชิดดูชิดชิดเออ
เออหอยขา อะ
เรากดเอง
ไม่รู้ดิหาไม่เจอเลย
พวกพวก เรือเรือไปทีมนึง ไปทีมนึง
ไหน
อยู่ที่พื้น
นี่กุ้งกุลาดำตัวเล็กๆ
โอ้มีสองตัว
อ่ะมีกี่ตัวคะ
สองตัว
หรอ
นับสิมีกี่ตัวมีหลายตัว
หนึ่งสองสาม
สี่
ห้า หก มีหกเจ็ดแปดเก้านู่นน่ะอยู่ข้างในนู่นอีกต้องสามตัวโบ ไปไปดูตรงอื่นมั้ง
ไปลูก
นี่มาดูปลาอะไรนี่ อันนี้ปลา ข้าวเม่าแก้มดำ
ของแม่
ใช่ แก้มดำปีเลย
ดูอันอื่น
แก้มหรือตาดำ อันนี้ที่เราดูในอุโมงค์ไงนี่ไอปลาอะไรเนี่ยปลากระเบน โบอยากเจอปลากระเบนตัวเดียวเหรอ
ใช่
ไปแล้ว มันน้ำมันไม่ใสอ่ะ มันไปข้างล่างเหรอ
ปลาอะไรโบปลาอะไร โบ ปลาฉลามเนี่ย
ส่องหาส่องหาปลากระเบนอยู่ไหน อุ้ยโบปลาอะไรมานี่
เขาเขาโอ้โหตัวเท่าโบเลย โอ้ยตัวเท่าโบเลย ดูน่ะไปรู้แล้ว
มาตรงนี้
นั่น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  โอ้ยสัตว์ประหลาดเปล่า แมงกะพรุน เดี๋ยวเพื่อนๆดูเลย เดี๋ยวเพื่อนๆดู
โอ้
ชาวประมงเนี่ยโบ ชาวประมงเราหาปลาเนี่ยพวกนี้ไปหาปลาต้องปลา
อันนี้อุปกรณ์จับปลาโบ
อุปกรณ์จับปลานั่นเลย นี่เรือเรือโบเรือ เรือของชาวประมงอ่ะที่เอาไปหาปลา
โอ้
อวนลากคานถ่าง อวนลากคานถ่าง หมายถึง อวนที่มีลักษณะเป็นถุงและใช้การลากให้ถุงอวนเคลื่อนที่ไปด้านหน้า โดยใช้เรือยนต์ลำเดียว
โบเนี่ย
และมีคานโลหะหรือเหล็กตัด
อวนเนี่ยหาปลาเนี่ย
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่ง นิ้ว ขวางด้านหน้าใกล้ปากอวน เพื่อให้ปากอวนกางออก
อ่าพี่เขาหาปลาเห็นไหม ไปแล้วได้ปลาแล้ว ขึ้นไปเลย ขึ้นได้ค่ะ เข้ามาเลย มาข้างหน้าอีกโบ นี่โบ เข้ามา ว้า กลัวเหรอ ไม่ได้ภาพเลย เฮ้ยหลอดอะไรอ่ะ หลอดอะไร โบอันนี้มันพวงองุ่นเนี่ยโบ เนี่ยพวงองุ่นที่เขาไปกินนี่ไง เนี่ยพี่พี่เขากินกันอะพวงองุ่น
กินได้ด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าพี่เขากินกัน
โอ้ดูนู่นแมงดาแมงดา
เอาตัวนี้มันตายหรือเปล่าโบมันหงายท้องเนี่ยโบ แมงดาทำไมตัวนี้มันหงายท้องอะสองตัวเลย
นู่นตัวนู้นก็หงายท้องนะ
สองตัวเลยอะ มันตายยังคะ
ปลาตองหัวฟู
มันหงายท้องเลย
ขาของมันเอาไว้ขยับ
เออตัวนี้
นู่นนะตัวนู้นก็หงายท้องนู่นนะข้างในอยู่ในซอก
เออ ทำไมมันถึงหงายท้องอ่ะ
ปีนเขาไงปีนขึ้นไปแล้วก็หงาย อุ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเม่นเหรอ เม่นทะเล นู่นน่ะนู้น อันนู้นเม่นทะเลโบ
ชี้ชี้
เนี่ยมันเกาะขึ้นไปข้างบนด้วย
เยี่ย กลัว
มันไม่ทิ่มหรอกมันมีกระจก
มันไม่ติ้มมันมันอยู่ในกระจก
อันตรายไม่น่าอันตราย
เห็นไหมยายยังไม่เจ็บเลย
นี่ไงปลาตัวนี้
นี่ไงเม่นทะเลหอยเม่น เนี่ยฟ้าหอยเม่น
เออกลัวกลัว
พ่อเคย
ไปดูอันอื่นปะ
ไป ไปที่
ปลาปักกระเป้า
ปลากระเป๋า
ปลากระเป๋าเป้าเป้า
เออหน้าตาน่าเกลียด โบไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว มันอยู่ในกระจก
โอ้ย เออมันอยู่ในกระจก
ปลาสีฟ้า
ปลาปักกระเป้า ดูดิดูดิมันเล่นกับโบด้วยเห็นไหม
อ่ามาเล่นกับโบด้วย
ไปดูปลาตัวอื่นเร็ว
ไปดูปลาตัวนี้นะ
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
อ่าปลาอะไรเอ
ปลาส่ลิด
ย
ปลาสลิดทะเล
ปลาอะไรเอ่ย
ปลาสลิด
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาหาโบเร็ว
สลิดทะเลจุดเหลือง
มาหาโบเร็ว มาแล้วมันจะเล่นกับโบแล้วมา
กลับบ้านกับโบไหมถามดิ
กระบ้างกระบุง
ไปอยู่ในตู้ปลาบ้านโบไหม
มาแล้วมาเล่นกับโบด้วย เร็วมาเร็วมาหาโบเร็วกลับบ้านเร็ว
เฮ้ยตอนนี้เล่นกับโบ ตอนนี้มาหาโบ
เร็วมาเล่นกับโบเร็ว มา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  ปลาอะไรอะโบน่าเกลียดมากเลยอะ
ไหน
เนี่ย
อันนี้ปลาเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่มันขยับอยู่เมื่อกี้อะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโบปลา อะไรอ่ะ ปลากระ
น่ะน่ะเห็นไหมนั่นน่ะมันขยับอยู่นั่นน่ะ
เออ โบแล้วหมามานึกว่าก้อนหิน
นกเป็นก้อนเห็น
มาเร็วมาเร็ว
เหมือนก้อนหินมาก
อ่า
ออกไปออกไป ออกไป
เดี๋ยวมันก็ออกกระจกมาหรอกเออดูดิมันมันมัน มันเหมือนก้อนหินมากเลยอ่ะ
เนี่ย
ถ้ามันไม่ขยับเมื่อกี้หนูคิดว่ามันไม่ใช่ปลานะเนี่ย
เนี่ยแม่ก็เห็นมันขยับนั่นแหละถึงรู้ว่าปลา
เอ อ อุ้ยปลาจริงๆ หน้าตาไม่เหมือนปลาเลยอ่ะ
เอ้ยอันนี้หงายท้องอ่ะตัวนี้หงายท้อง
อ่ะตัวนี้หงายท้องมาแล้ว
ตายเปล่า
ตัวนี้หงายท้องมาแล้วเหรอ ใช่เปล่า
ใช่
เออหงายท้องจริงด้วย
เนี่ยมีตั้งหลายตัวนู่นน่ะข้างในนู่นน่ะ
นะ เอ้ยเราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
นี่แหละเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
เออโบ เนี่ยปลาอะไรนะปลากระลังหัวโขน ตลกมากเลยอ่ะเฮ้ยนี่นี่ตัวนี้ก็ใช่เนี่ย
ข้างในนู้นสองตัว ใช่อันนี้ก็ใช่แล้วก็นั่นน่ะ
เออ เอ้ย เหมือนหินมาก
อันนั้นใช่ไหมน่ะ
ไหน
น่ะอันนั้นน่ะ เนี่ยถัดจากไอ้ที่หงายท้องไปอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามองมองในกล้องมันเหมือนไม่ใช่อ่ะ ไม่น่าใช่นะ ไปไปดูตัวอื่น <laughs> ปลาตัวนี้แจ๋วมากเลย
นี่ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาอะไร
หน้าตาแปลก
ปลาสี่เหลี่ยม
ปลาสี่เหลี่ยม
ปลาสี่เหลี่ยมครับ
ๆไปหามาจากไหน
ปลาสี่เหลี่ยมครับ
<laughs>
อันเนี้ยแปลกกับตัวนั้นอะ
ตลกอะเอ้ยมาดูดิปลาดิเป็นเหลี่ยมเลย
โบนี่ปลาเล่นกับโบนี่เล่นกับโบ อ้าเล่นกับโบด้วยเห็นไหม
มันจะพองไหม
ชวนกลับบ้านแล้วโบชวนกลับบ้าน
เออ น่ารักดีอ่ะ เอ้ยดูดูดู
เร็วกลับบ้านแล้วไปอยู่ตู้ปลาโบไหม
เอ้ยดูตัวนี้ตัวนี้เล่นกับโบเนี่ยปากสีชมพูเลยโบ อืมเฮ้ยเต่าเต่ามาดู <laughs> ลงไปแล้ว เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็มาอุ้ยนี่นี่มาแล้วมาแล้วโบ เต่า เต่าทะเล
ตัวใหญ่ด้วยอะโบ
โอ้โบรอดูใหญ่เลย อะไรมาอีกนะตัวอะไรมาอีกนะมีปลาตัวเล็กด้วยเห็นปะ
โบอาหารตรงนี้เยอะเลยโบ
นี่เต่าเต็มเลยโบ โบชอบเต่า โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ปลาอะไรไม่รู้ มาดูปลาฉลามเร็ว โบเนี่ยปลาฉลามจริงๆ โอ้ย
เรียกเลย
ฉลามโบโบมาแล้วโอ้ย อุ้ย โอ
มาแล้วจับ้เร็วจับเร็วโบจับเร็ว
โหยโบปลาฉลาม โอ้
มาแล้วโบจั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 บ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ โห โอ้โห โอ้โหปลาฉลามโบกลัวไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจับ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 
โอ้ย โหอะไร ไปดูดิไปดู
ไม่เคยสมัยดูมาก่อนเลย
ไปเดินไปดูหนูอยากดูอะไรอ่ะ ค่อยๆเดินลูกเดี๋ยวค่อยไปโบคนเยอะ ถ่ายรูปหน่อย ไม่ใช่ทางนี้เลยต้องถ่ายกันนี่ดิ โบหันหน้ามาบ๊ายบายหน่อยเร็ว ไปดูดิไปดู เนี่ยโบฟ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ย ฮะ ไหนเฮ้ย ปลาดาว ปลาดาวไปไหนแล้วอ่ะปลาดาวอ่ะ ฮะ จ๊ะเอ๋ยังอยู่อยู่เลย นี่เหรอ มีตัวอะไรอีก
นู่นน่ะ
อ๋อ อันนี้นอนคว่ำอยู่ นอนอยู่ในทราย
เราสร้างตรงนี้
อ่านอนคว่ำตรงนี้เมื่อกี้มันเกาะอะไรเกาะกระจกใช่ไหม ตัวนี้ไม่ได้เกาะกระจกตัวนี้เกาะทรายอยู่ อ๋อนี่นี่ตัวหนึ่งเกาะกระจกนี่ <laughs> อันนี้เหรอ ไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม ให้น้องโบนัสด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ